สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคม วันนี้อยู่ในช่วงของอากาศที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนสิงหาคม ก็วันนี้มาตรวจสวนทุเรียนอายุ 7 ปีของเรากันอีกแล้ว ถ้าดูจากใบที่เห็นในช่วงนี้นะครับ อย่างสวนเราใบตอนนี้ก็คือใบ 2 นะครับ บางต้นก็ใบ 1 นะ แต่หลายต้นก็คือเป็นใบ 2 ละ ก็เข้าระยะเพสลาดนะครับ หลายๆสวนก็คงจะทำสารกันไปแล้วนะฮะ ตัดสินใจที่จะทำเสี่ยงทำสารกัน แต่ก็สวนของเราอย่างที่เคยแจ้งให้ทราบไว้นะครับ เราจะยังไม่เอาใบนี้ทำสารนะครับ เพราะว่าคาดการณ์ไว้ว่าเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ยังจะมีฝนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสู้ฝนไปอีกนะครับตลอดเดือนสิงหานี้นะครับ เดือนกันยาแล้วก็เดือนตุลา ปีที่แล้วก็ได้บทเรียนนะฮะหลังจากพ่นสารไปเสร็จปุ๊บ มันสู้ฝนไม่ไหว แล้วก็หลุดสารแตกใบมาอีกนะครับ ปีนี้ก็เลยตัดสินใจทำอีกหนึ่งใบนะครับ ตอนนี้ใบสุดท้ายของเราก็เริ่มปลิออกมาละนะครับ ใบสุดท้ายบางต้นก็เป็นใบที่ 3 บางต้นก็เป็นใบที่2นะฮะสำหรับต้นที่ตัดลูกไปก่อน ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาหรือต้นเดือนเมษาหลังสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะเป็นใบนี้จะเป็นใบที่ 3 ละนะครับ แต่ต้นที่ตัดลูกไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมปีสุดท้ายอันนั้นก็เพิ่งจะแตกเป็นใบ 2 ออกมานะฮะนี่อันนี้ให้ดูนะครับ ก็เริ่มที่จะมีปลีใบนะใบก็เริ่มตั้งปลีละนะครับ ใบเพสลาดยังไม่ทันเข้มเลยนะฮะก็เริ่มตั้งปลีกันละนี่ก็เป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งว่าปีนี้ฝนเยอะความชื้นเยอะนะครับ ใบไม่ต้องแก่ตันเลยนะฮะแค่เข้าระยะเพสลาดมาได้แป๊บหนึ่งก็เริ่มจะตั้งปลีขยับกันอีกแล้วนะครับ ที่เห็นใบปลีของใบ3ขยับเนี่ย อันนี้ไม่ได้เร่งอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่งหรือฮอร์โมนเร่งอะไรเลยนะครับ ออกมาเองเลยนะฮะเพราะว่าฝนเยอะนะครับ ก็เลยพ่นแค่เติมอาหารไปเท่านั้นเองนะครับ ก็มีแคลเซียมโบรอนอะมิโนสาหร่ายนะฮะแล้วก็ยาฆ่าแมลงนะครับ ป้องกันเพลี้ยจักจั่นก็เริ่มจะดุนะครับ ก็จะมีบางต้นที่ใบเข้ามาก่อนที่จะเป็น ก่อนใบเนี้ยจะมีลักลั่นออกมาชุดหนึ่ง นะครับอันนั้นก็ไม่ได้ฉีดยานะครับ ผลก็คือจะโดนเพลี้ยจักจั่นเล่นงานไป บ้างนะครับมีเห็นบ้าง ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับถือว่า ใบที่ลักลั่นออกมาก็ให้เพลี้ยจักจั่นก็ช่วย reset ใบไป นะครับ ช่วย reset ใบให้ หมดไปรุ่นหนึ่ง <laughs> นะครับ แล้วก็มาเอาใบรุ่นนี้แทนนะครับ สำหรับในช่วง ของการที่ช่วงเริ่มต้นในการทำใบสุดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้ลืมเล่าไปนิดนึง เมื่อสัก2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ประมาณสัก10กว่าวันที่แล้วที่เราได้ทำการแต่งแขนงออกจากต้นนะครับ ก็มีการริดแขนงในต้นออก นะตอนนั้นจำได้ไหมครับแขนงเต็มต้นผมเลย <laughs> ก็ริดแขนงออกนะครับเพื่อที่จะเอา ยอดอ่อนข้างในหรือ พูดง่ายๆคือลดออกซินนะครับออกซินที่อยู่ในยอด ของแขนงเนี่ยออกไปนะฮะทำให้สมดุลของออกซินไซโตไคนินเขาเปลี่ยนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการแตกยอด นะครับ ก็อาจจะได้ผลก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ปลีใบเราก็เริ่มขยับอย่างที่บอกนะฮะ พอเราแต่งแขนงไปเสร็จปุ๊บประมาณสัก10กว่าวันประมาณสัก2อาทิตย์นะครับปลีใบก็เริ่มขยับ โดยที่ไม่ต้องไปใช้ ฮอร์โมนหรือปุ๋ยตัวหน้าสูงเร่งแต่ประการใด นะ ตอนนี้ก็ปลีเริ่มขยับนะ เนี่ยปลีเริ่มขยับ ปลีเริ่มขยับแบบนี้นะครับอันนี้เป็นภาพเหมือนปีที่แล้วตอนที่หลังจากพ่นสารเลยนะฮะ ปีที่แล้วผมจำได้พ่นสารเดือนสิงหาเนี่ยครับวันที่9สิงหา พ่นไปเสร็จปุ๊บนะฮะ ตอนเดือนกันยาปลีเริ่มขยับแบบนี้เลยนะครับเอาไม่อยู่ นะปีนี้ก็เลยตัดสินใจทำอีกใบหนึ่งนะครับ ซึ่ง ใบเนี่ยที่ปลีกำลังเริ่มขยับเนี่ย นะฮะก็กะว่าเดี๋ยว สิ้นเดือนนี้ก็จะ เป็นระยะหางปลาทู นะฮะ อีกประมาณสักเกือบ2อาทิตย์เนี่ยคงจะเป็นระยะหางปลาทูเข้า ฝักดาบกันละนะ เนี่ยครับเนี่ยจะมีใบชุดเนี้ยที่เขาลักลั่นออกมาก่อนนะครับก็จะมี ลักษณะของถูกเพลี้ยจักจั่น เข้าทำลายไปบ้างนะฮะ ขอบไหม้ห่อขึ้นมา เนี่ยนะฮะ ก็มีนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่ซีเรียสเดี๋ยวเราเอาเป็นใบ ชุดหลังแทนนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นระยะปลีขยับ นะฮะปลีเริ่มขยับ แล้วก็ ช่วงนี้อย่างที่บอกครับเดี๋ยวเราพ่น <coughs> เมื่อวานพ่นไปละนะครับพ่น อ๋อนี่เห็นบ้างนะครับเห็นเพลี้ยจักจั่นอยู่บ้างเนี่ยเดินอยู่ เดินอยู่ เมื่อวานก็พ่นไปแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ยังไม่หมดสักทีเดียว เดี๋ยวอีกสัก7วันนะครับใบชุดนี้เขาเริ่มขยับออกมาเป็น หางปลาทูนะฮะก็จะ พ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้เราเห็นสัญญาณแล้วว่า เพลี้ยจักจั่นเข้ามาแน่แล้ว นะครับ มีแดดปุ๊บฝนหมดมีแดดปุ๊บเพลี้ยจักจั่นมาทันทีเลย เนี่ยฮะนะก็ จะตั้งปีแล้วก็เริ่มจะเป็นใบอีกชุดหนึ่งละ นะฮะก็จะเป็นชุดสุดท้ายที่เราจะ ทำใบกันแล้วก็ หลังจากนั้นสักประมาณ กะไว้ว่าวันที่20กันยานะครับอีกมาสักเดือนหนึ่งกับ เดือนกว่าๆเนี่ยนะก็คงจะได้ เป็นระยะใบที่3หรือใบสุดท้ายเนี่ยเขาเพสลาด นะแล้วก็จะพ่นสารกันในช่วงนั้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเติมปุ๋ยทางดินช่วยนิดนึงนะครับ ช่วยนิดนึงในการให้อาหารใบชุดนี้ ก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะใช้ สูตร8 24 24ในการที่จะคุมใบ ให้มีโครงสร้างที่เล็กเลยหรือว่าจะ ใช้16 5 25ซึ่งยังมีเหลือติดบ้านอยู่ก่อนนะฮะแต่ก็กะว่าจะเติมสัก4ขีดนะครับ แต่ดูระยะเวลาที่ฝนยังอีกยาวนานแล้วก็ยังไม่ต้อง ไปเร่งที่จะบีบคุมใบมากนะครับก็เลย กะว่าจะใช้16 5 25นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่ปุ๋ยสักต้นละ4ขีดนะเติมอาหารให้นิดนึง นะครับ กี้ก็ได้ลองเช็ค pH ดิน รอบนี้ pH จะตกลงไปนิดนึงนะครับ จะอยู่ประมาณ 5.8 นะ บางต้นก็6บางต้นก็6กว่าก็ pH เริ่มจะ ตกนะครับหมายถึงว่าเริ่มจะเป็นกรดมากขึ้นนะเริ่มเป็นกรดมากขึ้นแต่ถ้ายังไม่ต่ำกว่า 5.5 ก็ยังไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ ช่วงที่เขาโดนฝนเยอะๆนะก็อาจจะ pH ก็เป็นกรดไปบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็น พัฒนาการอีกช่วงหนึ่งนะครับของ ทุเรียนเรานะฮะ ก็ สรุปว่าใบนี้ก็สามารถที่จะจัดการไว้ได้นะครับ นะรักษาไว้ได้ อีกอย่างหนึ่งนะครับไรแดงตรงนี้ต้อง คุมให้ดีหน่อยนะฮะ ของเราเพิ่งพ่นไรแดงไปเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เริ่มเห็นไรแดง เข้าสวนเหมือนกันฝนตกอยู่ประมาณ ติดต่อกันประมาณเป็นอาทิตย์เนี่ยฮะแต่พอแรงสักวันสองวันไรแดงมาเลย นะครับไรแดงมาเลย นั่นก็ต้องดูไรแดงด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว อาทิตย์หน้าหรือ คลิปต่อไปนะครับก็คงจะเป็นช่วงของใบสุดท้าย นะ ในการที่จะมาบริหารจัดการกันก่อนที่จะทำสารนะครับ ก็ส่วนเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ใครทำสารมาแล้วก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับว่าจะมีวิธีการจัดการกันอย่างไรต่อไปดีนะฮะถ้าฝนมันเยอะนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีความคืบหน้ายังไงจะมาเล่าให้สู่กันฟังอีกครับสวัสดีครับ